เอิม แม่ไปก่อนนะ แม่ฝาก ช่วยดูแลเบล ให้แม่เป็นอย่างดีด้วย อย่าลืมที่เคยสัญญากับแม่ไว้นะ
ครับ แม่ ผมไม่เคยลืมครับ ที่ผมเคยพูดอะไรไว้ ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะรัก แล้วก็ดูแลเบลให้ดีที่สุด
แม่ฝากเบลด้วยนะลูก
ครับ
หมดชีวิต ฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียว และขอสัญญาจากนี้ ทุกลมหายใจ จะมีแค่เธอตลอดไป